ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่รักการปลูก ผัก ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาแชร์ การปลูกมะเขือนะครับ หรือว่าพริกเนี่ย ปลูกโดยไม่ต้องขุดหลุมนะครับ อันนี้ก็ได้ทำการปลูก โดยการปลูกไว้บนดินนะครับ แล้วก็กองพูนขึ้นมานะตรงโคนเนี่ย พูนขึ้นมานะครับ ก็ ผลปรากฏว่าก็ถือว่า ก็โอเคนะครับ ต้นไม้ก็ มะเขือก็ถือว่างามอยู่ใช้ได้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็มีการปลูกแบบ ไม่ได้ขุดหลุมนะครับ ก็เลยมีความเข้าใจว่า ลองปลูกแบบไม่ขุดหลุมดู ถ้ามีเศษหญ้าหรือเศษ วัชพืชอะไรก็จะมากองสุมๆไว้ตรงโคนเนี่ยครับ เดี๋ยวยังไม่ได้แต่งโคน กอนะครับ ให้มัน โล่งโปร่งหน่อย เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะแต่งนะครับ ก็ทดลองปลูก โดยไม่ ต้องขุดหลุมนะครับ ก็งามได้อยู่นะครับ โอเคอยู่ คิดว่าการไม่ขุดหลุมเนี่ย ก็น่าจะมีข้อดีก็คือ ส่วนมากอินทรีย์วัตถุเนี่ย มันจะอยู่บนผิวดินนะครับ ถ้าเราไปขุดตรงผิวดินออกแล้วเป็นหลุมเนี่ยไอ อินทรีย์วัตถุบนผิวดินก็น่าจะหายไป ก็เลยทดลองปลูกแบบ ไม่ต้องขุดนะครับ ใช้กองพูนเอา ถ้ามีเศษหญ้าหรือวัชพืชนี้เราก็จะ เอามาไว้ตรงโคนต้นไม้แบบนี้แหละ ผมก็จะ ตัดแล้วก็มาสุ่มๆไว้ตรงโคนนะครับ เนี่ย ก็พริกก็ถือว่างาม ติดลูกติด ผลได้ดีครับเนี่ยครับ เนี่ย มะเขือก็เก็บไปบ้างแล้ว ลูกนี้อันนี้ก็เดี๋ยวคงต้องเก็บ มะเขือก็ในหญ้าวัชพืชตามโคนต้นเนี่ยผมก็จะ ตัดหรือไม่ก็เด็ด มากองสุ่มไว้โคนต้นเนี่ยครับ เดี๋ยวเขาก็จะ คลุมดินไปในตัว แล้วก็ เมื่อเขาย่อยสลายก็น่าจะเป็น ปุ๋ยให้กับต้นไม้หรือว่าต้นมะเขือได้นะครับเดี๋ยว ก็หากเพื่อนๆท่านใดก็จะลองไปปลูกด้วยวิธีนี้ ก็น่าจะได้อยู่นะครับ เพราะผมทดลองแล้วก็ ต้นไม้ก็มีลูกมีอะไรได้ตามปกตินะครับ ถือว่าดีอยู่เนี่ยเดี๋ยว แต่ว่าโคนต้นยังถือว่ายังรก เดี๋ยวยังไงจะต้องมาตัดแต่งอีกรอบหนึ่ง แต่งใบนะครับ ใบที่มันรกๆ เนี่ย ก็เลยนำมาแชร์ให้เพื่อนๆ ดู เผื่อเพื่อนท่านใดจะลองปลูก ก็แนะนำวิธีนี้ดูนะครับ วิธีปลูกโดยไม่ต้องขุดหลุม ปลูกโดยไม่ต้องขุดหลุมนะครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ